ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่อง พระมหากัสสปะ ใช้ทิพยจักษุเห็นสัตว์จุติและอุบัติ ปมาทังอัปมาเทนะยถานุทติปันทิโต ปัญญาปาทาธมารุยหัง อโสโกโสกินปะชัง ปัปพะตถะโถวะภุมมะถะเถ ทีโรภาเล อเวกขติ เมื่อใดบัณฑิตขับไล่ความประมาทด้วยความไม่ประมาท ขึ้นสู่ปัญญาประดุจดังปราสาทคือทิพยจักษุ ไม่โศกเศร้าย่อมมองเห็นหมู่สัตว์ที่มีความเศร้าโศก เมื่อนั้นบัณฑิตผู้เป็นปราชญ์ย่อมพิจารณาเห็นคนพาลได้ เหมือนดังคนที่ยืนอยู่บนภูเขา เมื่อเห็นคนที่ยืนอยู่ภาคพื้นดินได้ฉันนั้น ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องพระมหากัสสปะ ขอบเขตของทิพยจักษุระหว่างพระสาวกกับพระพุทธเจ้า พระมหากัสสปะเถระพักอยู่ที่ปิปผลิคูหาหมายถึงชื่อถ้ำหรือชื่อเดิมของท่าน หรือบริเวณถ้ำมีไม้เลียบหรือดีปลีอยู่มากก็ได้ เวลาเช้าออกไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ได้อาหารและฉันแล้วก็กลับมานั่งอยู่ในถ้ำเจริญอโลกสิณ มองดูสัตว์ทั้งหลายที่ประมาทและที่ไม่ประมาทแล้ว ก็เห็นด้วยทิพยจักษุว่าสัตว์เหล่านั้นมีการเคลื่อน ตายและอุบัติ เกิดตามสถานที่ต่างๆ เช่นในน้ำแผ่นดินและภูเขาเป็นต้น ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในพระเชตวัน กรุงสาวัตถี ทรงดำริว่าตอนนี้กัสสปะ ผู้เป็นบุตรของเราอยู่ด้วยวิหารธรรมใดหนอ ก็ทรงใช้ทิพยจักษุตรวจดู ก็ทรงทราบว่ากัสสปะกำลังมองดูการจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายอยู่ จึงทรงใช้พระพุทธานุภาพ ตรัสกับท่านว่า การรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดเป็นวิสัยของพระพุทธญาณ พระญาณของพระพุทธเจ้า ใครๆก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ละเอียด เช่น นับตั้งแต่สัตว์ทั้งหลายเริ่มปฏิสนธิในครรภ์มารดา แล้วสืบต่ออยู่ไม่นาน ซึ่งมารดาและบิดายังไม่ทันรู้เลยก็จุติเสียแล้ว คือมารดายังไม่รู้ตัวเลยว่ามีบุตรปฏิสนธิในครรภ์แล้ว แต่การพัฒนาต่อจากนั้นเป็นไปไม่ได้ ด้วยอำนาจอกุศลธรรมตัดขาดลง บุตรก็ตายไปโดยที่มารดาบิดาไม่มีโอกาสได้รู้เลย นอกจากพระพุทธญาณเท่านั้นที่รู้ได้ การรู้จุติและปฏิสนธิของสัตว์เหล่านั้น เท่ากับปฏิสนธิและจุติในครรภ์โดยที่มารดายังไม่รู้ตัว ไม่ใช่วิสัยของเธอ วิสัยของเธอมีประมาณน้อย ส่วนการรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยอาการทั้งปวง เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเท่านั้น แล้วทรงแผ่รัศมีไปเสมือนประทับนั่งอยู่ข้างหน้าพระมหากัสสปะ แล้วตรัสภาษิตนี้ ปมาทังอัปมาเทนะ ยถานุทติปันทิโต ปัญญาปาทาธมารุยหัง อโสโกโสกิเนปะชัง ปัปพะตถะโถวะภุมมะถะเถ ทีโรภาเล อเวกขติ เมื่อใดบัณฑิตขับไล่ความประมาทด้วยความไม่ประมาท ขึ้นสู่ปัญญาประดุจดังปราสาทคือทิพยจักษุ ไม่โศกเศร้าย่อมมองเห็นหมู่สัตว์ที่มีความเศร้าโศก เมื่อนั้นบัณฑิตผู้เป็นปราชญ์ย่อมพิจารณาเห็นคนพาลได้ เหมือนดังคนที่ยืนอยู่บนภูเขา เมื่อเห็นคนที่ยืนอยู่ภาคพื้นดินได้ฉันนั้น อธิบายพุทธภาษิต นุตติ ย่อมบรรเทากำจัดได้แก่ ขับไล่ความประมาทด้วยการบำเพ็ญข้อปฏิบัติที่เป็นไปกับความไม่ประมาท สมถะและวิปัสสนา ขึ้นสู่ปราสาทสูงคือทิพยจักษุ ละความโศก ละกิเลสทั้งหลาย เหตุให้โศกเศร้า ก็ย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่ละความโศกไม่ได้ ประสบความเศร้าโศกคือจุติและอุบัติอยู่ด้วยทิพยจักษุ ทีโร นักปราชญ์บัณฑิต ผู้มีปัญญาในที่นี้หมายถึงพระมหาขีณาสพ เท่ากับพระอรหันต์ ย่อมเห็นคนพาลทั้งหลายคือผู้ที่ยังถอนพืช คือวัฏฏะ กิเลสกรรมวิบากไม่ได้ ผู้ที่ยังมีจุติและอุบัติอยู่ได้โดยไม่ยาก คติธรรมความรู้ พระอรหันต์คือบัณฑิต ส่วนผู้ที่ออกจากวัฏสงสารไม่ได้ ยังถูกเรียกว่าคนพาล